แขกรับเชิญของ Car-ractor คนมีสไตล์วันนี้จะเป็นใครและเขามีสไตล์แบบไหนไปพบกับเขาเลยครับ Car-ractor คนมีสไตล์วันนี้ครับเฮียซ้ง เล่งหงเนี่ยมีนัดไว้กับช่างซ่อมนาฬิกาคนหนึ่งครับเอ๊ะแต่วันนี้เขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นช่างซ่อมนาฬิกาแล้วนะครับเขาเป็นผู้ผลิตนาฬิกาครับเขาบอกว่าเขาสามารถผลิตนาฬิกาเนี่ยเป็นรายเดียวหรือคนเดียวในประเทศไทยครับเพราะว่าอะไรครับเขาทำนาฬิกาที่ทำมาจากเหรียญกระสาบลายฉลุครับใครที่ชอบสะสมนาฬิกาวันนี้ต้องติดตามชม Car-ractor คนมีสไตล์ตลอดทั้งรายการวันนี้เฮียซ้งนัดกับเขาไว้ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ภัตตาคารของครอบครัวเฮียซ้ง เล่งหงเองนะครับไปพูดคุยกับเขาที่นั่นได้เลยครับ และตอนนี้ครับเฮียซ้ง เล่งหงก็มาถึงที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมว่าเราไปรู้จักกับประวัติของเขากันก่อนครับ
ชื่อปกรณ์อุ่นเรือนครับ มีอาชีพรับทำนาฬิกาหน้าปัดเหรียญฉลุลาย แล้วก็ ทำตัวเรือน ขึ้นตัวเรือนเงินตัวเรือนทองคำอะไรอย่างนี้ทำหมดทุกอย่างครับผม
Car-ractor คนมีสไตล์กับเฮียซ้ง เล่งหงษ์วันนี้ครับแน่นอนครับรายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับชีวิตของคนมีสไตล์ที่เขาอยู่ในประเทศไทยนะครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงไฮคูลเย็นคุ้มทนเบนธนันฮอตไลน์โทร 027585558 ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปี ถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับงานโต๊ะแชร์งานวันเกิดหรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิท 62 พร้อมบริการครับโทรไปสำรองที่นั่งได้ 023116155 เชื่อว่าทุกท่านที่ติดตามชมทุกสัปดาห์เนี่ยจะต้องบอกว่าโอ้โหแขกรับเชิญของเราแต่ละสัปดาห์นี่ไปหามาจากที่ไหนครับไม่ยากเลยครับเพราะว่าอะไรครับ เขามีสไตล์ครับเราค้นหาเขาไม่ยากแน่นอนและสัปดาห์นี้ครับแขกรับเชิญของเฮียซ้งเนี่ย มีสไตล์จริงๆเลยเขามีอาชีพทำนาฬิกาลายฉลุนะครับสมญานามของเขาในโลกไซเบอร์หรือโลกต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์ต่างๆที่คนติดต่อเขาเขาชื่อว่าคุณปกรณ์นาฬิกาหน้าปัดเหรียญฉลุครับและวันนี้เขาสละเวลามาพูดคุยเรื่องราวของชีวิตของเขากับความสำเร็จและก็สไตล์ของชีวิตของเขาให้เราฟังนะครับวันนี้เขามาอยู่ที่สตูดิโอของเราแล้วครับ เราไปพูดคุยเขาเลยครับสวัสดีครับคุณปกรณ์ครับ
สวัสดีครับเฮียซ้ง
คุณปกรณ์ครับวันนี้ขออนุญาตพูดคุยเรื่องราวชีวิตคุณ
ครับ
จนไปถึงอาชีพซึ่งทุกวันนี้ใครๆก็รู้จักคุณในฐานะที่คุณมีอาชีพทำนาฬิกาซึ่งมีหน้าปัดเหรียญฉลุ
ครับผม
เป็นคนเดียวในโลกป่ะหรือคนเดียวในประเทศไทยไหม
ถ้าคนเดียวในประเทศไทยนี่ถูกแต่ว่าในโลกนี้ผมก็พยายามไฟล์หานะแต่มันยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ครับยังไม่เจอครับ
แต่ในประเทศไทยนี่ท่านผู้ชมมีคนเดียวแน่นอน
มีผมคนเดียวครับผม
แต่วันนี้ออกรายการเราแล้วอาจจะมี2คน3คน4คนไม่เป็นไรนะ
ครับ ครับได้ครับได้ครับอ่า
<laughs> เพราะว่าเรื่องราวชีวิตของเขานี่น่าสนใจเลยเอาก่อนเลยก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องราวของ
อ่า อ่า
สไตล์ของคุณเนี่ยคุณปกรณ์นี่เรียนจบสาขาอะไรแล้วก็ประกอบอาชีพอะไรก่อนที่จะมาเจออาชีพนี้ครับ
ผมจบ มัธยมปลายที่สันติราษฎร์นะครับสันติราษฎร์วิทยาลัย
ครับผม ครับ
จบปตรีที่ราชภัฏดุสิตนะครับผม
ครับผม
สังคมศาสตร์แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
ครับผม จบสังคมศาสตร์และงานแรกจ็อบแรกที่เรียนจบมาแล้วไปทำคืองานอะไร
ผมสมัยที่ผมเรียนไปด้วยเนี่ยผมก็ทำงานด้วยอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ผมทำงานโรงแรมอะครับผม
ครับผม
ทำงานโรงแรมเริ่มจากโรงแรม สี่ดาว
ครับ
แล้วก็มาห้าดาว
ครับผม
เป็น บ่อยครับเขา <laughs> เรียกว่า waiter ครับเฮีย
Waiter
ครับเฮีย
ฝรั่งก็เรียก waiter ภาษาไทยก็เรียก boy
ใช่ว่าแต่ก่อนนี้ ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยแข็งแรง
อือฮึ
เขาเรียกว่าเป็น busboy
busboy อ่าฮะ
busboy นี่ก็คือคอยเก็บโต๊ะอย่างเดียว
ครับผม
เก็บของอย่างเดียวไม่ให้ไปพูดกับแขกเดี๋ยวแขกจะงงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแขกจะเป็นชาวต่างชาติจะเยอะกว่านะ
ครับผม แล้วทำอาชีพนี้อยู่นานไหม
ผม
busboy เนี่ย
busboy ก็ก้าวมาเรื่อยๆนะครับเฮีย
ครับ
จาก busboy ก็มาเป็น waiter
ครับ
โรงแรมแรกที่ผมทำเนี่ยเป็นโรงแรมวินเซอร์
ครับผม
นะฮะที่อยู่ที่สุขุมวิท
อยู่สุขุมวิทนี่เองครับ
ครับผมแต่ก่อนนี้เราเป็นโรงแรมชื่อโรงแรมวินเซอร์เฉยๆแต่นี้เป็นโรงแรมวินเซอร์สูตรหรือไงเนี่ย
ครับผม ครับผม
ไปเป็น busboy อยู่ห้องอาหารจีน
ครับผม
นะครับ จากนั้นก็ พยายามที่จะไปท่องศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ทุกวันนะ
<laughs>
เพื่อว่าจะได้มาได้รับแขกบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
จะได้เลื่อนตำแหน่ง
ครับ ทำอยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่ง
ครับ
ก็ได้มาเป็น waiter เพราะว่าคนออกกันหมดแล้วเราก็ได้กระเถิบมาเป็น
อืม
waiter บ้างแล้วนะเนี่ย
อ่า ครับ
ก็เดินสายโรงแรมตลอดเหมือนกันเพื่อจะไปรับตำแหน่งไหนเนี่ย
ครับผม อืม
มีโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งที่อยู่ที่ เกาะภูเก็ตโรงแรมบ้านไทยเขาให้กัปตันครับ
อ่าฮะ ครับผมโอ้ยนี่อัปเกรดมาเป็นกัปตันแล้วนะ
ผม กัปตันแต่ว่าไปไกลหน่อย
<laughs> เรื่องราวของเครื่องดื่มนี่ต้องผ่าน
ต้องผ่านผมหมดทั้งที่ผมดื่มไม่เป็น
คุณปกรณ์คนเดียวเลย
แต่ผมว่ามีหน้าที่ชิมว่าโอเคไหม
<laughs>
<laughs> ว่า cocktail of the month เนี่ยเวลาเขาทำเสร็จเนี่ยผมมีหน้าที่ว่าจะชิมว่า ผ่านไหมอะไรทำนองเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าชีวิตนี่โลดแล่นอยู่ในวงการของโรงแรมมาตลอดเลยนะ
ครับโรงแรมตลอดครับผมครับผม
และอะไรทำให้เราเลิกจากโรงอาชีพนี้แล้วไปหาอาชีพอื่น
ตอนนั้นก็เราคิดอยากจะรวยเหมือนกันนะเฮีย
อืม
เสร็จแล้วผมก็ ปรึกษากับเพื่อน
ครับผม
เฮ้ย เราไปเปิดร้านดีกว่านะ
โอ้โหอยู่ในห้องอาหารมาแล้ว
ว่า ครับผมความรู้เยอะ
ออกมาโอ้ยฉันจะออกไปเปิดร้านอะไร
เปิดเป็นผับไปเฮีย
เอาเปิดผับเลย
เปิดผับตอนกลางคืนขายเครื่องดื่มใช่ใช่รู้หมดทุกอย่างก็รวมกับเพื่อนกันได้ประมาณสัก4-5
แหม soft drink เราก็รู้หมดแล้วตอนนี้ผสมหมด
คนเนี่ย
ครับผม
นะก็ลงทุนหลายตังค์อยู่เป็นหลักเจ็ดหลักเหมือนกันนะเงี้ย
ครับผม อ่า
แต่นี้ทะเลาะกันมันก็ อยู่ได้ไม่ก็เลิกลากันไปก็ถือว่า
ก็คือไม่ได้สวยงามมาก
ครับใช่ครับครับ
นะครับกับการทำธุรกิจครั้งแรก
ครับผมก็เจ๊งกัน
แล้วหลังจากนั้นพอเลิกทำผับแล้วไปทำอะไรต่อครับ
ก็พอเลิกทำผับแล้วผมก็จะหวนกลับเข้ามาทำงานโรงแรมเหมือนเดิม
อืมเพราะเราชำนาญเนี่ย
ใช่ฮะก็เที่ยวไปสมัครที่ไหนก็แล้วแต่ตำแหน่งมันก็ลดลงอะเฮีย
อืม เคยเป็น assistant beverage
ใช่ ว่าใช่มันก็ให้มาเป็นซูเปอร์อะไรพวกนี้ผมก็ไม่ไหวนะ
เฮ้ยมันลดลงลดลงลดลง เออเออ
ก็ไม่เอาดีกว่า
ครับ
นะก็เลยไปหาค้าขายอะไรเงี้ย
ครับผมก็เรียกว่าสู้ชีวิตมาพอสมควรเลยนะ
สู้หน้าดูเฮีย
และผมถามนิดนึงอะชีวิตของคุณเนี่ยมันไปรู้จักกับการทำนาฬิกาได้ยังไง
วันหนึ่งผมเดินไปที่ห้างทั้งที่ยังขายของอยู่ตรงนั้นนะเดินไปที่ห้างเราก็อยากจะเปลี่ยนอาชีพว่าเห็นมีป้ายเขาติดว่า
ครับ อืม
นาฬิกาเรือนละ30 บาท รับไปขาย
อืม อ่า
ได้ขายไม่หมดเอามาคืนได้
อ่า
ตอนนี้ผมก็เริ่มดีแบบว่า ถามแฟนอ่ะ
ครับ
ธุรกิจนี้น่าทำนะ
อืม
ถึงแม้ว่าถ้าเราเจ๊งเราก็เอาไปคืนเขาได้นี่นะอ่า
เออลงทุนน้อยมีแต่ได้ก็ได้
ใช่เราลงทุนน้อยแฟนก็ไปหาเงินมาให้ก้อนหนึ่ง
อ่า
มาลงทุนตัวนี้
ครับ
ก็เอามาขายเป็นนาฬิกาเรือนละ100กว่าบาทที่เขาขายกันทั่วๆไปเรือนละ160
อ่า ครับ
บาทอะไรพวกนี้นะ
อืมโอ้ยกำไรดีด้วย
นะใช่ใช่ใช่ฮะแต่พอเราไปเช่าที่ในห้างเพื่อจะขาย
ขายไม่หมดก็คืนได้โอ้โห ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องการสถานที่ที่มีราคาถูก
อืม
นะฮะ
ครับ
<coughs> เราก็เข้าไปขายในห้างมันก็อยู่ลึกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมที่ถูกก็ทำเลไม่ดี
ใช่อยู่ลึกหน่อยและไอ้นาฬิกาอย่างเงี้ยเฮียไปเดินดูตามห้างเนี่ย
อืม อืมโอ้โห
ขายกันตึมเลยอ่ะ
ทึ่งเลยเพราะว่า option ดีเหมือนกันเขาเราได้
<laughs> ใช่ใช่
option นี้คนอื่นก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
เออมันก็แข่งขันกันน่าดู
แข่งกันกว่าลูกค้าจะมาถึงเราก็ซื้อกันหมดแล้ว ใช่ไหม
ก็เรียกได้ว่าเข้าไปสู่วงการนาฬิกา
ครับอันนั้นมันเป็นเริ่มต้น
อันนี้คือจุดเริ่มต้น
นะครับ
แล้วทำยังไงขายไปแล้วอยู่ได้นานไหมกับไอ้นาฬิกาที่รับมาขาย
อยู่ไม่นานนี่ยเพราะว่ามัน ไม่ดีเท่าไหร่
อืม
ผมก็เลยคิดใหม่ว่าเราต้องเปลี่ยนละ
ครับ
จากขายตรงนั้น ใช้สถานที่เดิม
ครับ
เราไปรับซื้อนาฬิกามือสองมาขายดีกว่าลงทุนเยอะหน่อย ผมก็จะไปซื้อพวกมิโดพวกไซโก้ซิติเซนพวกนาฬิกาที่ราคาสัก4-5
เออ
พันหมื่นอะไรพวกเนี้ย
อ่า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 
มาเอามาขายไอ้คันที่เราไปซื้อเนี่ยเฮีย
ครับ
มันก็ได้นาฬิกาที่เสียที่เขายอมแมวมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็ต้องเอามาซ่อม
อืม อ่า อ่า ครับ
ซ่อมก็ซ่อมไม่เป็นเนี่ย
อืม
ก็เลยเอาไปให้เขาซ่อมเขาก็คิดราคาจากราคาเราซื้อ3,000
ครับ
ซ่อมอีก800ก็เป็น3,800ทั้งที่ซ่อมแป๊บเดียวเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาทำอะไรนะแป๊บเดียวเนี่ย700-800เนี่ยเราก็อยากจะรู้
อืม อยากจะรู้
ใช่
อ่า
ก็พยายามถามเขานะ
ครับ
ช่างช่างส่วนใหญ่ไม่บอก
ก็ไม่บอกอาชีพเขา
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
อ่า
อาชีพของเขาเขาไม่บอกหรอกอืม
อ่าใช่ แต่เราก็พยายามที่ว่าจะแอบดูเขาแหละว่าเออเขาทำยังไง
ครับ ครับ
มาไอ้ก้านเม็ดมะยมอะเขาจะดึงออกจากตัวเรือนเนี่ยเขาจะกดตรงไหนอะไรทำนองเนี้ย
อืมอืม
เราก็พยายามจะดูช่างแล้วก็จะเอามือป้องไว้ว่า
<laughs>
<laughs> ไม่ให้เรามองเห็นว่า <laughs> ดึงตรงไหนอะไรทำนองเนี้ยกลัวว่าเราจะไปทำเองได้นะ
เออเออเออ ครับผม
เสร็จแล้วก็ผมก็เอาวะ ทำเองดีกว่า
อืม
ผมก็ไปหาซื้อนาฬิกาที่ ราคาถูกๆที่มันเดินอยู่นะฮะ
ครับ
เช่นพวกไซโก้พวกซิติเซนเก่าๆที่มันยังเดินอยู่
ครับ ครับ
ก็เอามาที่บ้านแล้วก็ไปซื้อเครื่องมือมาแกะออกมาหรือออกมาทุกชิ้นถ่ายรูปไว้
ครับ
step 1 step 2 step 3 จนกระทั่งทุกชิ้นเรียงเรียงเรียงกันไว้หมดเพื่อเวลาเราเอากลับเนี่ยเราได้จำได้
ครับ จะได้ดูจำได้
ใช่จะได้จำได้ ผมก็เอาถอดออกมาเสร็จ ใส่เข้าไปที่เดิม มันก็ไม่เดิน <laughs> ไอ้นาฬิกาที่มันเดินอยู่
แล้วเป็นไงครับพอเรือนแรกเราทำเสียแล้วเราทำไงต่อไป
ผมก็ไปซื้อเรือนที่2ที่3มาทำอีก มาทำจนกระทั่งจำได้แล้วประมาณ11ตัวนะ11เรือน
เสียไป11 ตัว
เสียไป 11เรือนเรือนที่11เนี่ยนะผมประสบความสำเร็จมาก
ครับ มันประสบความสำเร็จยังไง
มันเดิน มันเดินไอ้เหี้ยโอ้โหดีใจมากเลยสุดยอดเลยโอ้ตัวนี้มันเดินโอ้โห
ลื้อออกมาประกอบเข้าไปเฮ้ยมันเดิน
มันเดินในตัวนี้มันเดินโอ้โหผมโอ้โหผมว่าโอ้โหมันเป็นที่ตรงนี้เองเนี่ยตรงนี้จุดเดียวเท่านั้นเองเนี่ยที่แล้วนะ
โอ้มัน เอ อนี่ก็คือว่าหมายความว่าคุณก็เรียนรู้จากไม่ได้ครูพักลักจำนะคุณเรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง
ครับ ครับผม
ไม่ได้ไปดูจากใครเลยใช่ไหมอาชีพนี้
ครับ ครับ
จากความสนใจ
ครับผม
โอ้โหครับผม
การที่เราถอดเข้าถอดออกเฮียเชื่อหรือเปล่าเราชำนาญเลยนะ
อืมใช่
เราจำได้เลยว่าน็อตตัวไหนมันอยู่ตรงไหนเพราะว่าไอ้เราถอดแล้ว เรามันสังเกตว่าเราใส่น็อตผิดหรือเปล่ามันเลยก็เลยจำได้ว่าน็อตตัวนี้มันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราจำตำแหน่งได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าเครื่องตัวนี้หลับตาเราก็เรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรตรงนี้
อ่า อ่า โอ้โห และนี่ก็คือเรียกว่าจุดเริ่มต้นของอาชีพ
ช่างตอนนี้
ช่าง
ช่างทำนาฬิกาแล้ว
แต่ก่อนนี้ทำไม่เป็นตอนนี้คุณกลายเป็นช่างนาฬิกา
ไม่เป็น ช่างแล้วครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับแค่ช่วงแรกนะครับเราพูดคุยถึงชีวิตของคุณปกรณ์เนี่ยจากไม่รู้เรื่องเรื่องนาฬิกาจนในที่สุดเป็นช่างแล้วตอนนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาถามเขาว่าแล้วเขาไปเริ่มผลิตนาฬิกาที่ใช้เหรียญกระสาบหรืออะไรต่างๆมาเป็นลายฉลุ เป็นช่างคนเดียวในประเทศไทยที่ทำได้ยังไงครับ